<laughs> ครับไลฟ์ที่สาม หลังจากเมื่อวาน รู้สึกว่าไม่มีอะไรวันนี้ ไปวิ่งแก๊ปมานะครับ วันนี้ไปวิ่งแก๊ปมา แล้วรถก็มีอาการหลายๆอย่าง อย่างแรกเลยที่เจอคือผ้าเบรกหน้าจะหมดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ คิดว่าน่าจะแวะซื้อผ้าเบรกมาเปลี่ยนผ้าเบรกหลังเนี่ย ใกล้จะหมด นะครับแต่ผ้าเบรกหน้าหมดแล้วต้องเปลี่ยนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงโซ่ โซ่เนี่ย ผมตึงมาจนสุดหางปลาแล้วนะครับเห็นไหม ตึงมาจนสุดหางปลาแล้วนะครับมันมันมันต่อไม่ได้แล้วนะ แต่โซ่มันก็เก่าแล้วนะครับโซ่เก่าเนี่ยโซ่มันจะตายแล้ว ตายคือมันจะ มันจะมีช่วงตึงช่วงหย่อนคือมันจะตึงหย่อนไม่เท่ากันแล้ว เนาะ มันจะตึงหย่อนไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะ แล้วมันน่ารำคาญเสียงดังนะครับ วันนี้ก็คิดว่า เดี๋ยวจะแกะ ฝาครอบนะครับ ตัวครอบโซ่ออกดูสเตอร์ แหลมหรือยังแบบสเตอร์มันใกล้จะมันใช้ได้ต่ออีกประมาณเท่าไหร่หรือว่าโซ่เนี่ย เราจะซื้อใหม่หรือว่าเราจะแค่ตัดมัน เดี๋ยวจะแกะดูนะครับแต่คิดว่าคงตัดแหละไม่มีตังค์ช่วงนี้กรอบนะครับ ก็ ถ้ามันยังใช้ได้อยู่เราก็จะแค่ตัดมัน นะครับตัดโซ่ใช้ต่อ นะ เขาก็ช่วยเราทำมาหากินได้เยอะนะครับเนี่ยถ้าเห็นมันจะสะบัดสะบัดแต่ว่ามองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นะถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวถอดเลยแล้วกัน นะ เดี๋ยวหาอะไรใส่น็อตก่อน โซ่ก็แห้งด้วยนะครับขับอย่างเดียว พูดอย่างนั้นไม่ได้ดูอยู่ดูแลอยู่ครับแต่ว่า แต่โซ่แห้ง <laughs> อันนี้ก็เป็นฝาครอบตัวล่าง เนี่ยจะเห็นว่ามันสะบัด เนี่ยมันจะตึงไม่เท่ากันอันนี้ตึงมากเลยพอหมุนไปเรื่อยๆ เนี่ยหย่อนเนี่ย อันนี้คือ โซ่มันเก่าแล้วนะครับ มันจะมีข้อที่ตายข้อที่ไม่ข้อที่ตายข้อที่ ข้อที่ยังดีอยู่ นะ คราวนี้ ถอดตัวบนด้วย ฝนตก รอให้ฝนซามันเสียงดังมากแล้วก็มันฝนมันสาดด้วยทำไม่ได้นะครับ ฝาครอบตัวบน อันนี้เราจะดูสเตอร์ เนี่ย มันหย่อนแล้ว โซ่ก็เก่ามากแล้วนะครับ อืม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  จริงๆถ้าจะเปลี่ยนชุดพวก โซ่สเตอร์ หรือว่าสเตอร์หน้าสเตอร์หลัง ถ้า น้องๆเพื่อนๆ ไปเข้าร้านแล้วเขาแนะนำให้เปลี่ยนทั้งชุดเนี่ย เปลี่ยนทั้งชุดนะครับถูกต้องแล้วนะครับ ถ้า เฮ้ยข้างหน้าดีอยู่ข้างหลังไม่ดีเปลี่ยนเฉพาะข้างหลัง หรือว่าเปลี่ยนโซ่ไม่เปลี่ยนสเตอร์ หรือเปลี่ยนสเตอร์ไม่เปลี่ยนโซ่อันนี้ไม่ไม่ควรนะครับ เพราะไม่มันจะแบบอายุการใช้งานมันไม่เท่ากัน คือถ้าเราจะเปลี่ยนเนี่ยควรจะเปลี่ยนเป็นชุดแล้วมันก็จะทำงานได้เต็มอายุมัน นะเอออาจจะจ่ายเยอะหน่อยแต่ว่ามันคุ้มกว่าคุ้มกว่ามาเปลี่ยนเป็นอย่างๆไม่ดีนะครับ ไม่ดี อันนี้เราจะ ทำยังไงกับมันเดี๋ยวจะคลาย จะคลายตัว ตัวล้อดันเข้าไปให้สุด เพื่อที่จะเซตใหม่ นะ เราไปแจก่อน เฮ้ยไม่ใช่มาผิดตัว อืม อืม แค่คายนะครับ ฝนมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว ใช่แล้วก็คลายหางปลาซะ อืม โอเค ปลายหางปลาให้ถอยออกมาได้นะครับ สอง เคยเอารถไปทำแล้วเขาใช้น็อตเอ้ยเขาใช้ประแจไม่ถูกเบอร์แล้วหัว หัวน็อตผมเสียเหมือนกัน ฝนมาอีกแล้วเสียงฝนดังไหม <laughs> โอเค โอ้ทำไปเปียกไป <laughs> เยอะ โอเค อันนี้เราก็ได้ระยะ ต่ำสุด ก็พอที่จะดูได้ว่าเราจะต้องตัดโซ่ออกสักกี่ข้อนะครับ อย่างนี้ถ้าตัด ถ้าตัดออกข้อหนึ่งก็ น่าจะ ดีแต่ถ้าตัดสองข้อเลย น่าจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราปลดโซ่ออกมาทำความสะอาดข้างนอก แล้วก็เช็คสภาพสเตอร์ด้วยนะครับ หาข้อต่อกัน อ่า นะครับไม่ถนัด มองไม่เห็น โอเค ล้างละเดี๋ยวหาอะไรจิ้มนิดนึง อ๋อ พอดีครีมถ้าใช้ครีมเออ ถ้าใช้ครีมหนีบจะ ง่ายมากครับ อ่าโอเคหลุดแล้ว เห็นไหม อันนี้เราเอาตัว ตัวต่อโซ่ออกก่อน โอเค ผมดูตรงนี้ อันนี้ถ้าฝนมันยังไม่หยุดนี่อาจจะ ขอเบรกล้างก่อนตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาออกอ่ะ เนี่ยข้อต่อโซ่ มันเป็นมันเป็นตัวผู้แบบนี้ เวลาเราตัดอ่ะ เวลาเราตัดอ่ะมันจะต้องเหลือ เหลือปลายที่มันเป็น ลักษณะ ที่มันเป็นวงในแบบนี้นะครับ มันต้องเหลือตัวนี้ถ้าตัดเหลือตัวนอก มันก็จะเสียไปข้อหนึ่ง ไม่รู้จะเข้าใจไหม ก็คือว่ามันต้องเหลือตัวในกับตัวในแบบนี้ ถ้าถ้าตัดเกินเนี่ย เราก็จะเสียเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราตัดตัดเหลือดีกว่า นะ คราวนี้ไอ โซ่รถเนี่ย เมื่อกี้ที่เราเทียบดู อันนี้ระยะเข้ามาข้างในแล้วใช่ไหมครับ ก็สามารถตั้งได้อีกถ้าโซ่มันดีนะ แล้วก็ถ้าสเตอร์มันยังโอเคอยู่นะครับก็จะใช้ต่อไปอีกสักนิดนึง อันนี้ถ้าลองเทียบกันดูก็ เอาออกประมาณสักข้อหนึ่ง ผมว่านะ เอาออกประมาณสักข้อหนึ่ง อืม น่าจะข้อหนึ่งครับ นะแล้วเดี๋ยวเอามาล้างก่อน แล้วก็จะถอดชุดนี้ด้วยเพราะยังไม่ได้เห็นสเตอร์หน้าเลย นี่ก็ ประมาณนี้ก่อนไหมเปียกแล้ว เดี๋ยวพักไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอพักไว้แบบนี้ก่อนฝนตกแรงมากเลย แล้วเดี๋ยวมาทำต่อ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างโซ่แล้วก็ ไปล้างโซ่เช็คสเตอร์ มีไฟไหม ส่องสเตอร์ให้ดูแป๊บหนึ่งนะอยู่นี่แป๊บหนึ่ง โอ้สเตอร์ยังใช้ได้ครับสเตอร์ไม่ล้มไม่แหลมสเตอร์ไม่ล้มไม่แหลมก็ น่าจะใช้ได้สักพักใหญ่ๆเดี๋ยวถอดดูสเตอร์หน้าแล้วเดี๋ยวผมทำความสะอาดโซ่ใหม่ตัดโซ่แล้วเดี๋ยวตอนใส่ มาถ่ายให้ดูเปิดใส่พรุ่งนี้เช้าแล้วกันแช่โซ่ แช่โซ่ผมไม่มีน้ำมันเบนซินจริงๆเอาเบนซินล้างจะดี เดี๋ยวผมแช่โซ่กับน้ำมันเครื่องเก่าๆผมก่อน แล้วเดี๋ยวแปรงขัดออก แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน วันนี้ไม่ไหวแล้วเปียก รำคาญเสียงฝนด้วยเจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย